วันนี้ GOGI ที่ช่องทางขายอาหารออนไลน์กับเมนูแสนอร่อย กระเจี๊ยบกรอบ GOGI ตัวจริงเรื่องแป้ง ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี วิธีทำ ใส่แป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตรา GOGI ลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเย็น คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ นำกระเจี๊ยบลงคลุกแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตรา GOGI นำขึ้นชุบแป้งผสมน้ำที่เตรียมไว้ จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะรับประทานกับซอสพริก พร้อมเสิร์ฟค่ะกับกระเจี๊ยบกรอบ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้ GOGI นะคะ